พระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์นบทที่สอง สามวันต่อมา มีงานสมรสที่หมู่บ้านคานาในแคว้นกาลิลี พระมารดาของพระเยซูเจ้าทรงอยู่ในงานนั้น พระเยซูเจ้าทรงได้รับเชิญพร้อมกับบรรดาศิษย์มาในงานนั้นด้วย เมื่อเหล้าองุ่นหมด พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงมาทูลพระองค์ว่า เขาไม่มีเหล้าองุ่นแล้ว พระเยซูเจ้าตรัสว่า คุณแม่ คุณแม่ต้องการสิ่งใดจากลูก เวลาของลูกยังมาไม่ถึง พระมารดาของพระเยซูเจ้าจึงกล่าวแก่บรรดาคนรับใช้ว่า ถ้าเขาบอกให้ท่านทำอะไร ก็จงทำเถิด ที่นั่นมีโอ่งหินตั้งอยู่หกใบ เพื่อใช้ชำระตามธรรมเนียมของชาวยิว แต่ละใบบรรจุน้ำได้ประมาณหนึ่งร้อยลิตร พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาคนรับใช้ว่า จงตักน้ำใส่โอ่งให้เต็ม เขาก็ตักน้ำใส่จนเต็มขอบ แล้วพระองค์สั่งเขาอีกว่า จงตักไปให้ผู้จัดงานเลี้ยงเถิด เขาก็ตักไปให้ ผู้จัดงานเลี้ยงได้ชิมน้ำที่เปลี่ยนเป็นเหล้าองุ่นแล้ว ไม่รู้ว่าเหล้านี้มาจากไหน แต่คนรับใช้ที่ตักน้ำรู้ดี ผู้จัดงานเลี้ยงจึงเรียกเจ้าบ่าวมา พูดว่า ใครๆก็นำเหล้าองุ่นอย่างดีมาให้ก่อน เมื่อบรรดาแขกดื่มมากแล้ว จึงนำเหล้าองุ่นอย่างรองมาให้ แต่ท่านเก็บเหล้าองุ่นอย่างดีไว้จนถึงบัดนี้ พระเยซูเจ้าทรงกระทำเครื่องหมายอัศจรรย์ครั้งแรกนี้ ที่หมู่บ้านคานา แคว้นกาลิลี พระองค์ทรงแสดงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ และบรรดาศิษย์เชื่อในพระองค์ หลังจากนี้พระเยซูเจ้าเสด็จไปเมืองคาเปอรนาอุม พร้อมกับพระมารดา ญาติพี่น้องและบรรดาศิษย์ ทุกคนพำนักอยู่ที่นั่นเพียงสองวัน เทศกาลปัสกาของชาวยิวใกล้จะมาถึง พระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ทรงพบพ่อค้าขายโค ขายแกะ และนกพิราบ และคนแลกเงินนั่งอยู่ที่โต๊ะ พระองค์ทรงใช้เชือกเป็นแส้ ทรงขับไล่ทุกคน รวมทั้งแกะและโคออกจากพระวิหาร ทรงปัดเงินกระจัดกระจาย และทรงคว่ำโต๊ะของผู้แลกเงิน แล้วตรัสแก่คนขายนกพิราบว่า จงนำของเหล่านี้ออกไป อย่าทำบ้านของพระบิดาของเราให้เป็นตลาด บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ถึงคำที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า ความรักที่ข้าพเจ้ามีต่อบ้านของพระองค์ เป็นเสมือนไฟที่เผาผลาญข้าพเจ้า ชาวยิวจึงเข้ามาทูลถามพระองค์ว่า ท่านมีเครื่องหมายอะไร ที่จะแสดงให้เรารู้ว่า ท่านมีอำนาจทำดังนี้ พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า จงทำลายพระวิหารนี้ แล้วเราจะสร้างขึ้นใหม่ภายในสามวัน ชาวยิวพูดว่า พระวิหารนี้ต้องใช้เวลาสร้างถึง สี่สิบหก ปี แล้วท่านจะสร้างขึ้นใหม่ภายในสามวันหรือ แต่พระองค์กำลังตรัสถึงพระวิหาร ซึ่งหมายถึงพระกายของพระองค์ ดังนั้นเมื่อพระองค์ทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายแล้ว บรรดาศิษย์จึงระลึกได้ว่า พระองค์ตรัสไว้ดังนี้ พวกเขาจึงเชื่อทั้งพระคัมภีร์ และพระวาจาที่พระองค์ตรัสไว้ ขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็ม ในเทศกาลปัสกา คนจำนวนมากเชื่อในพระนามของพระองค์ เพราะได้เห็นเครื่องหมายอัศจรรย์ต่างๆที่ทรงกระทำ แต่พระเยซูเจ้าไม่ทรงวางพระทัยในคนเหล่านั้น ทรงรู้จักทุกคน พระองค์ไม่ทรงปรารถนาให้ผู้ใดเป็นพยานในเรื่องเหล่านี้ เพราะทรงทราบดีว่ามีสิ่งใดอยู่ในจิตใจของมนุษย์